สวัสดีครับเพื่อนคนไทนทุกท่านผมศรีกุลรุตนสวัสดีนะครับผมอยากจะมาให้ความรู้เพื่อชักชวนเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านให้มาอยู่ในวงการธุรกิจประกันภัยรถยนต์ผมดัดแปลงประกันภัยรถยนต์มาเป็นระบบเครือข่ายหรือเราเรียกว่า n g m GM, นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมบรรยายไปแล้ว อาจจะทำให้ท่านไม่เข้าใจในช่วงไหนในแผ่น r พ o i พยหน้าไหนนะครับนะท่านโทงหาผมได้นะครับที่เบอร์0897774986หรือออฟฟิศผมนะครับ028673888ต่อ333ผมเริ่มนั้นเลยนะครับ ผมไม่พอ o พรพอชุดนี้อยู่แปดหน้าเราเรียกแบบยอ่อผมจะบรรยายแบบยอ่อซึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคแล้วต่จะทําให้ท่านมีความรู้นะจากระบบนะเครือข่ายทั่วๆั่วไปผมดัดแปลงเป็นหอ m GM. M GM ลอ m g m m g m เรียกว่าอะไรฮะนะ m e m b e r Get m e m b e r ถ้าคุณสนใจนะ ระบบ MGM ของสีคุโบเกอร์คือทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณแหล่งที่มาของแรงที่มาของรายได้การทำธุรกิจคุณจะมีได้าจากการขายเองแต่ขอที่คุณจะขายเองคุณต้องรู้สิงรู้ตัวสินค้าคุณต้องเข้าอบรมนะคุณสามารถที่จะศึกษาความรู้จากผมมว่าเป็น,เป,นเป็นประกันประเภทหนึ่ง 2 3 4 5หหรือพรบสาวเรียนรู้จากในอินเทอร์เน็ตก็ได้เพราะนั้นผมจะมีโพสต์ไว้อยู่ในอยู่ในเว็บของสีกุ้งโบเกอร์ coo s t h นะครับเวอร์ไวเว็บสีกุ้งโบเกอร์ coo s t h ครับอาชีพนี้ขั้นตอนแรกพอคุณศึกษาแล้วคุณก็ขายเองนะครับข้อหนึ่งจากการขายเองหน้าที่คือ คุณจะต้องศึกษาข้อมูลประกันภัยรถยนต์เริ่มไปบอกต่อบอกคนที่มีรถถ้าคุณสามารถทําให้ลูกค้าคุณซื้อประกันผ่านคุณนะที่มีเบี้ยถูกกว่าและดีกว่าโดยการเยี่ยมผมเชื่อว่าเป็นปลูกค้าคุณแน่เพราะนั้นทำไมคุณต้องขายเองอะ่ะเพราะในการขายจะทาให้คุณมีความรู้จะทาให้คุณสามารถที่จะปิดการขายเริ่มมาสอนรุ่นต่อต่อไปเพราะนั้น คุณฝึกไปนะฮะติดคาระไรคงหาผมนะครับแต่สิ่งนี้จะทำให้คุณมีรายได้มากสุดคือการแนะนำสมาชิกคนที่มีรถธรรมชาติจะบอกเขาว่าเขาตองการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าณวันนี้คุณไปคุยกับคนที่มีรถคุณชักชวนเข้ามาเป็นสมาชิกต่อจากคุณถ้าคุณสมัครก่อนนะคุณต้องสมัครก่อนพอคุณสอบคิดไมัเป็นสมาชิกสีกุ่แล้วคุณไม่แนะนำคนหร่อสิครับ หลักง,ง่ายๆเลยถ้าคุณได้ศึกษาโครงสร้างนี้คุณไ่ทําให้คนที่มีรถไปอย่าแค้จ่ายครับเช่นเขาที่เ,เขามีรถอยู่1นึคันจ่ายเบียบประกันในปีละ20งหมถ้ามาเป็นสมาชิกผ่านคุณจะถูกกว่าอย่างน้อยๆ้อสิซจะถูกกว่า2 0ง0ันสีเขาเคยจ่ายเองอยินสองหมื่นมาเจอคุณนะจ่ายเหลือ17,6คุณคิดว่า เขาไม่อยากเป็นสมาชิกคุณหลักเพราะนั้นข้อคือข้อสองคุณแนะนำนะเข้ามาเป็นสมาชิกคุณเขาจะซื้อหรือจะขายคุณได้ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตอชีวิตเลยตรงจุดนี้เป็นจุดใหญ่เลยนะในธุรกิจนี้นะคุณแนะนำทุกคนมาเป็นสมาชิกติดตัวคุณสักร้อยคนสองร้อยคนพันคน ถ้าเกิดคุณแนะนำราอจ่ยติดตัวคุณมีสักร้อยคนผมเชื่อแน่ว่าคุณมีรายได้ไม่ต่ำมวาเดือนสี่ห้าหม,มาื่นบาทการที่คุณแนะนําคนติดตัวคุณนะครับนะคนทุกคนในเมื่อเขารู้ประโยชน์แล้วเขาเป็นลูกทีมผ่านคุณนะเป็นสมาชิกสิงคโปร์กเกร์เขาซื้อของถูกเขาบอกต่อเขาจะบอกญาติเขาพี่น้องเขาเพื่อนฝูงเขาบอกให้เป็นสมาชิกต่อจากคุณการบอกต่อเขาก็ได้ค่า แนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณแต่นะคุณจะได้อีกตัวหนึ่งซึ่งจะโตมากคือค่าสายงานเขาจะบอกต,อต่อต่อต่อก็คือค่าสายงานคุณคุณแนะนำในกอมาเป็นลูกทีมคุณเราเรียกว่าค่าสายงานโดยตรงจะมีหลานทีมเหลีงทตีต่อไปเยอะๆเลยเพราะฉะนนนที่ติดตัวต่อคุณคุณได้แค่หเอร์เซ็นแต่คุณจะได้ค่าสายงานอีก สูงสุดประมาณ6.7%ถึงเจ็ดเปอาดูข่าวสายงานนะครับแลนงที่มาของรายได้นะครับรายได้จากการขายเองปัจจุบันนี้ผมส่งงานอยู่32บริษัทแต่และบริษัทมีค่าวคอมมิชชั่นต่างกันผมยกตัวอย่างบริษัทแรกนะครับเป็นวิยะคอมมิชชั่นประเภทหนึ่งหรือประเภทสองเราจ่ายขั้นพื้นฐาน้าปัจจุบันนี้นะครับ ในอัตราที่เปอซก็อย่างที่ผมพูดแล้วอะลูกค้าเคยจ่ายเบีย้ยสอง0มืนมาเป็นสมาชิกผมแล้วผมให้ส่วนลด12เซเท่ากับลูกค้าจ่ายเบีย้ยถูกกว่าสอเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเขาจ่ายแค่17 6 0 0รบาทเพราะฉะ้เขาเคยจ่าย2 0 0 0มื่นอะมาเจอคุณจ่ายได้่7 6 0 0นเจ็ดเขาไม่เอาเลยผมเชื่อแนะ่เขาต้องเป็นสมาชิกผมแน่นอนผมเป็นสมาชิกผมแล้วเขาบอกต่อบอกต่อไม่อยากจบเลยนะครับเพราะฉะนั้น สูตรมันมีว่าถ้าคุณแนะนําติดตัวหนึ่งรคนทุกคนรู้หน้าที่บอกต่อบอกต่อ100่งร้อยคุณหนึ่งร้อยมหนคนหนึ่งคนจะมีเบี้ยเดือนละประมาณนะยี่ถึงยีล้านเบี้ยนะ20ถึงยีมาล้านเอาแค่คองิช่นอย่าไปคิดว่า6%แค่สคุณก็มีรายได้เป็นสี่ห้าแสนแล้วครับคงสร้างการจ่ายกาแนะนำส่วนณวันนี้คุณมาเป็นสมาชิกผม คุณก็ว่าสอบวันแรกคุณได้ในระดับขั้นต่ําสุดคือคุณอยู่ระดับหกระดับหถือว่าต่ําที่สุดนะสูงสุดคือระดับหนึ่งระดับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วคุณสมาชิวันวันนี้คุณได้อยู่ระดับหกนะครับคุณเห็นว่าคงสร้างด้วดีคุณเคยจ่ายเพี่คนสองหมื่นแล้วพอมาเป็นสมาชิผมคุณจ่ายเดิอนหนึ่งเจ็ดหกคุณถูกกับสองพันสี่คุณก็แนะนําคุณต่อเไยคุณก็แนะนำระดับหกเท่าคุณเนี่ยสามคน คุณได้ค่าแนะนำหนึ่งปอร์ตตลอดชีวิตของคนสามคนนี้ที่คุณแนะนำติดตัวเราเรียกค่าแนะนำนะครับนะเพราะนั้นสามคนนี้เป็นคนที่คุณแนะนำติดตัวมาแหละสามคนนี้จะขายหรือจะซื้อนะเขาต้องจ่ายคุณ1%่ปอตตอชีวิตอะ่ะหกท่านนี้เห็นว่าอยากจะมีรายได้ด้วยเขาก็แนะนําเหมือนกันแหละแนะนำนกับคุณเลย แนะนำหกมาสามท่านแน่นอนเขาเหมือนคุณเนี่ยเขาได้ค่าแนะนำคนละหนึ่งเปอร์เซ็นะต์ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคุณหกคนนี้แนะนำติดตัวส่วนคุณนะครับไม่ได้แนะนำติดตัวคุณก็ไม่ได้สามคนนี้คุณจะได้คนนี้อย่างเดียวหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดคนนี้ขายแล้วคนนี้ไม่ขายเนี่ยบังเอิญเป็น เป็นหคนนี้หรือหกคนนี้หกคนนี้ขายแน่นอนคุณไม่ได้ครับคนที่ได้หกคนนี้รันสูตรของผมก็คือใครแนะนําติดตัวจะได้ค่าแนะนำหนึ่งอร์ต่อชีวิตของคุณได้เลยนะคุณห้าคุณห้ามาจากไหนล่ะเ็อาจจะมาจากคนนี้ก็ได้หคนนี้นะครับหรือหกคนนี้ก็ได้เอาหคนนี้แล้วกันหคนนี้ขายนะะมีเบี้ยแสนห้าภายในสามเดือน ก็จะปรับเป็นแบบห้าเพราะปรับเป็นแบบห้าปุ๊บเนี่ยแหละนะนะก็นะถือว่าคุณแนะนํามาคุณก็ยังได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะหรือเขาอาจจะโตขึ้นมาเป็นแบบสี่คุณก็ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสร้างสายงานเป็นแบบห้าหรือแบบสี่คุณได้แค่แนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อชุดเพราะฉะนั้นคุณห้าจะต้องมีรับในหน้าหรือมีเบี้ย ภายในสามเดือนให้ได้แสนหน้าคุณสี่ตำแหน่งสูงขึ้นก็เ,เป็นคนที่คุณแนะนำต,ติดตัวนั่นแหละนะแล้วคุณสี่ขายนะครับคุณก็ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพราะลูกนี้เป็นโครงสร้างที่คุณแนะนำติดตัวครับคุณห้าทา่านนี้นะก็แนะนำหกสามคนนะครับหกแต่ละคนถ้าเกิดขายมาไหร่นะคุณห้าได้คนละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณสี่ก็เช่นเดียวกันคุณสี่เน้นนำห้าสองสองลายแนะนำหกสองลายก็เหมือนกันนะได้คนหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คือโครงสร้างของการจ่ายแค่แนะนำติดตัวเห็นไหมทุกคนติดตัวได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมดเลยเห็นด้วยจากคุณแนะนำสามคนแนะนำห้าคนนะติดติดตัวคุณคุณได้แค่แนะนำคนละหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมดเลยคุณหกท่านนี้แนะนำสามคนนะคุณไม่ได้แต่คนนี้นั้น จะได้คนละหนึ่ร์คุณหแนะนำสามคนคุณก็ไม่ได้นะคุณ5ได้คนละหนคุณ4นะแนะนำสีคนนะคุณก็ไม่ได้เพราะคุณ4ี่ได้คนละหนึ่งเปร์ะเพราะนั้นคุณคือคุณคือคุณคือคุณหกคุณแนะนำนะคนคนนี้แนะนำคนนี้แค่นั้นเองเพราะนั้นการแนะนำตัวนะเป็นสูตรตายตัวเลยได้แค่แนะนนึ่อ็นตต่อชีวิต องผมก็ได้เลยครับดูดูอีรูปหนึ่งโครงสร้างการจากการขยายค่าสายงานโครงสร้างการจ่ายค่าสายงานนะเพราะฉะนั้นการจ่ายค่าสายงานเนี่ยมีอยู่6ระดับระหบ 6, นะครับไม่สามารถจ่ายได้ก็คือคุณซื้อรลถลนะคุณได้ส่วนลดตัวคุณเองนะเพราะนั้นหกกับหกไม่สามารถจ่ายค่าสายงานได้ คุณต้องมีเบี้ยแสนห้าหรือมีบัตรในหน้าคุณขึ้นเป็นระดับห้าเลยพอระดับห้าเนี่ยนะค่าตําแหน่งหรือค่าสายงานเนี่ยนะคุณได้สามเปอร์เซ็นต์คุณนะคุณมีเบี้ยสามแสนนะภายในสามเดือนคุณได้ค่าตําแหน่งสี่เปอร์เซ็นต์มีเบี้ยเก้าแสนายในสามเดือนนะคุณได้ค่าตําแหน่งห้าเปอร์เซ็นต์มีเบี้ยสองล้านเจ็ดภายในสามเดือนนะคุณได้ค่าตําแหน่งห้าจุดห้าและสูงสุดนะสองล้านต่อเดือนหกล้านต่อสามเดือน คุณได้รับนะคุณได้หกเปอรเซ็นต์ครับดูลุงนี้นะคุณคือคุณหกนะคุณแนะนำหกเข้ามานะสามคนเพราะนั้นหกต่อหกตำแหน่งเท่ากันนะไม่ไดค้ค่าตำแหน่งค่าตำแหน่งคือศูนย์นะครับนะคุณห้านะคุณแนะนำห้าเข้ามาเพราะห้ามีบัตรในหน้าหรือห้าอาจจะ ขายได้แสนห้าไปในสามเดือนก็ขึ้นเป็นขึ้นเป็นดาบห้าก็เช่นเดียวกันคุณห้าเป็นคนที่แนะนําเข้าแซงกุแล้วคุณก็ไม่ได้ค่านะแนะนําคุณสีเหมือนกันนะเขาแซงคุณแล้วคุณก็ไม่ได้ค่าแนะนําอกันคุณก็ตกตกคุณไม่ได้ค่าตําแหน่งคุณยังได้ค่าแนะนำนะเพราะฉะนั้นสี่หรือห้าเป็นคนที่ติดตัวคุณคุณได้เฉพาะค่าแนะนําไม่ได้ค่าตําแหน่งเพราะฉะนั้นเห็นไหม ถ้าคุณขึ้นระดับ,บหกแปลว่าคุณอยู่ระดับร่างสุดแล้วนะระดับไหนจะขายคุณก็ไม่ได้เลยรูมนี้นะครับถ้าคุณมียอดแสนห้าไปในสามเดือนหรือคุณสอบใบในหน้าไดา้คุณจะขึ้นเป็นระดับห้าระดับห้าเนี่ยนะครับอคุณก็อาจแนะนำหกสามคนหกสามคนเนี่ยจะซื้อหรือจะขายคุณได้ค้าตตำแหน่ง คนละสเปอร์เซ็ตคุณห้านะซึ่งคุณมีคนแนะนำมานะข้อจะผลนคุนก็คือมีบัตรในหน้าหรือขายได้ยอดสายหน้าไปในสเดือนเข้าคิดแบบห้าตำแหน่ง5้าต่อห้าตรงตรงกันเท่ากันนะค่าตำแหน่งไม่ได้ครับต่อไปนะครับท่านนี้สร้างหกสคนนะค่าตำแหน่ง เขาไม่ได้เลยทั้งสามคนเพราะนั้นก็เลยต้องยกคนอยู่หน้าคุณนะหกคนนี้นะก <_ S 1> ็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยหกสามคนนี้จะซื้อหรือจะขายนะต้องจ่ายคุณห้าพคุตัวๆๆคนนะี้และสามเปอร์เซ็นต์อันนี้เราเรียกว่าลูกทีมอพะพอดีอันนี้เราเรียกว่าหลานทีมหรือแหล่งทีมอย่างนี้เราเรียกว่าลูกทีมเพราะฉะนั้นลูกทีมของคุณอยู่ดับหกสร้างหลานทีม เราบมด้วยกันก็ไม่ได้ก็ต้องหลีกทางไปทั้งสามคนจะไปขึ้นระดับคุณเลยต้องจ่ายคุณสามเปอร์เซ็นต์ดูต่อถ้าเกิดคุณขึ้น,นดับสนีะ่นะระดับสี่เนี่ยตัวคุณขายหรือทั้งองคอ์กรเนี่ยคุณจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะแต่ถ้าองคอ์กรที่ใต้ร่างคุณจะเป็นลูกจะเป็นหลานจะเป็นเลนกะ็แล้วแต่ถ้าขายให้ได้สามแสนภายในสามเดือนคุณจะขึ้นดับสี่ถ้าโศคุณขึ้นดับสี่แล้วนะครับนะ คุณก็มีหมี6กติดตัว 3, อยู่สามคนสมุนนะนะคุณก็ได้หคนละสี่เคุณได้ 5, 5้าดับ้าหเพราะถือว่าดาบีและผ้ต่างกันหน่งเคนนี้สร้างหกสามคนอ่าก็คือลูกเอ่อก็คือหลานทีคนนี้คือลูกคนนี้คือหลานเพราะฉะนั้น ลูกกับหลานตำแหน่งเข้ากันลูกก็ไม่ได้นะครับลูกก็ไม่ได้นะลูกไม่ได้เลยได้สูงเปอร์เซหมดเลยลูกก็ยอมยาวไปหลานก็ไปขึ้นตรงกับกับแม่ทีมเลยทั้งหมดก็จ่ายกับแม่ทีม4%ีนะ่เปอนส่วนกระผ้าเนี่ยใช่ไหมเขามีหลานทีมอยู่3มคนหลานทีมนะต้องจ่ายให้กับ นะคุณห้าสส่วนคุณห้ารวมทั้ง6ทั้งหมดที่อยู่ในกรอบนี่นะต้องจ่ายคุณสี่น 4, ึ่งเเพราะทั้งทีมนะต่างกันอยู่หง่ายๆเลยเพราะนั้นโครงสร้างตามแบบตามแผน MGM ระดับชั้นตำแหน่งเกณฑ์การปรับตำแหน่งยอดเฉลี่ย3เดือนยอดส่วนตัว บวกด้วยยอดทีมงานได้ได้จากการขายเองได้ได้จากการขยายทีมงานนับจากลูกทีมระดับหกขึ้นไปคุณมาสมัครวันแรกคุณได้เป็นระดับหกเราเรียกว่าเป็นเมมเบอร์เป็นสมาชิกเราไม่บังคับยอดเราให้ส่วนลดคุณนะแต่รบริษัทไม่ต้องกันสิบสามบ้างสิบสี่บ้างยกตัวอย่างสักสิบสองแล้วกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณขายเองคุณได้ส่วนลดสิบสองเรซ็น แ้าคุณแนะนําติดตัวมาล่ะคุณแนะนําคนอื่นมาเป็นสมาชิกผ่านคุณคุณได้ค่าแนะนํหนึ่งอร์ต่อชีวิตของคนที่แนะนำนะเฉพาะชั้นลูกนะครับชั้นลูกนะครับคุณขายให้คุณขายเองนะขายไปให้ได้เบี้ยประกันไปแสนห้าไปในสามเดือนทางบริษัทก็ให้ค่าตําหนงคุณสามเปอบวกทั้งค่าแนะนําอีกหนึ่งเปอร์เซนต์เพราะนั้น การขึ้นแบบห้ามีทางลัดอีกวิธีนึงคือคุณไปสอบบัตรในหน้าได้เลยถ้าคุณสอบมาหน้าได้ปุ๊บเนี่ยเราจะอนุคุณเป็นแบบห้าเพราะถ้าคุณขึ้นได้แบบห้าปุ๊บเนี่ยนะคุณจะมีลูกทีมที่เป็นแบบหกขีคนก็ได้คุณจะขายเองก็ได้ให้ได้สามแสนภายในสามเดือนหรือคุณไม่ขายเลยลูกทีมใต้ใต้ร่างขายนะให้ได้สามแสนภายในสามเดือน,นก็จะปรับให้คุณเป็นระดับสี่นะผู้จัดการขยายงาน เพราะกุญแจสี่ปุ๊บเนีน่ยนะนะคุณกินนะลูกทีมนะที่เป็นระดับหกทั้งหมดนะลูกทีมหรือหลานทีมหรือเลนทีมก็แล้วแต่ที่เป็นระดับหกทั้งหมดคุณกินนะสี่เปอร์เซ็นต์ขั้นาหนึ่งด้วยเป็นอานคุณอยู่ระดับสี่คุณจะขายคนเดียวก็ได้หรือคุณไม่ขายเลยสักบาทหนึ่งแต่ใต้ล่างระดับห้าหรือระดับหกขายให้ได้ เก้าแสนภายใน3เดือนก็จะปรับระดับให้คุณเป็น,ะะร, A, A, นประดับห้าห้าตำแหน่งห้าห้าเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นระดับ3คือพวกเงินการบริหารคุณกินค่าตำแหน่งสามเปอร์เซ็นต์บวกค่างในน้อยหนึ่ง 1, เป็นเป็นหกเพราะนั้นคุณขายให้เก้าแสนภายใน3เดือนหรือคุณอาจจะไม่ขายในใต้ล่างคุณขายภายใน3เดือนก็จะดันคุณที่บบร,ระดับระดับสามระดับสองเลยครับคุณจะขายคุณเดียวให้ได้สองล้านเจ็ดต่อไปใน3เดือน หรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทหนึ่งก็แล้วแต่นะใต้ร่างขายลงไปใต้ร่างขายถ้าไดสองล้านเจ็ดไปในสามเดือนก็ปรับให้คุณเป็นดับสองผู้มีนวยงานอาวุโสคุณก็ได้ค่าตำแหน 5. 5? ่งห้าจุดห้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกทีมคุณอยู่ดับหกคุณกินหน้าจุดหน้าเลยนะพระ้อมด้วยค่านาด้วยแต่ถ้าหลานทีมหรือเลนทีมที่เป็นดับหกคุณกินห .5 ้าจุดห้าเช่นเดียวกันคุณจะขายคนเดียวก็ได้ ให้ได้6ล้านภายใน3เดือนหรือคุณไม่ขายมาแด้บาทหนึง่งใต้ร่างทั้งอ,องค์กรมุนจะมีขี่ร้อยขี่พันคนถ้าเกิดมียอดภายใน3เดือนเดือ2ล้าน3ามล้านเราจะปรับให้คุณปเป็นระดับหนึ่งนะลองกรรมการฝ่รายบริหารคุณจะได้ค่าตําแหน่ง6%ถ้าเป็นลูกทีมคุณได้คะแนนในหนึ่งเป็นเจ็ดถ้าเป็นล้านหรือแหลงหรือหลงอ่าอ่าล้านแหลงหลน,ลนทีมคุณได้คะแนนหกเปอร์เซ็นต การปรับระดับแต่ละครั้งเราไม่เหมือนที่อื่นคุณขึ้นมาระดับสมมติคุณขึ้นระดับสามด้วยเบี้ยเก้าแสนภายในสามสามเดือนเดือนต่อไปคุณอาจจะทําไม่ได้ถึงแสนเลยเราไม่ลดตําแหน่งคุณนี่คือข้อเดนของเราเพราะฉะนั้นคุณขึ้นถึงจุดไหนนะเดือนไหนทําไม่ได้เราไม่ลดตําแหน่งคุณเรามีแต่ปรับให้คุณขึ้นนะไม่มีลดตําแหน่งคุณนั่นเรามั่นใจได้แล้วว่า นะคุณอยู่ในธุรกิจนี้คุณไม่มีโอกาสลดตําแหน่งตัวเองได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรายได้มันจะได้มากขึ้นมากขึ้นเ,เพราะคงสร้างตัวนี้ออกมาผมบรรยายอยู่ในนะนะอยู่ใน powerpoint นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนสามารถจะไปดูในเว็บไซต์ผมได้เลยอ่นะผมมีนะผมมีเอามีเว็บหนึง่งนะนะผมมีสูตรแห่งความสำเร็จนะครับ สูตรนความความเสอของของผมเนี่ยนะไม่ยากเลยครับนะเราเรียกว่าสูตรนะ C 16 10มาจากไหลนล่ะครับนะอันนี้เป็นความคิดของคุณบีนะครับนะจะทำให้คุณนะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนนะถ้าคุณเช่อสูตรนี้นะเช่น คุณนะคุณหนึ่งคนนะครับขอให้ขายประกันภัยเดือนละสี่ฉบับมีเบีย 35, ้ยสักสามพันห้ในง่ายเลยสี่ฉบับต่อเดือนหรือสามารถคุณทําทุกๆเดือนเดือนละสีทท่ฉบับนะมีเบีย้ยแค่สามพันห้าคนะเป็นอย่างน้อยนะครับคุณจะเจอหนึ่งคันเบี้ยสองหมื่นก็ได้เจอหนึ่งคันเบี้ยปันสก็ได้เอาคิดว่าสี่ฉบับอย่างน้อยต้องได้สามพันห้าไอ้สามพันห้าเนี่ยเรื่องมูแนะเพราะฉะนั้น คุณไม่คุยกับคนรอบตัวคุณเลยว่าเขาหมดกันเมื่อไหร่จขมดข้อมูลมาแล้วไปขายเขาให้ได้เดือนละสี่แบบเบีบ้ยสามหนา้าแล้วก็สร้างนะลูกทีมติดตัวคุณแนะนําลูกทีมติดตัวคุสิบกคนนะไปคุยให้เขาฟังเล่าถึงแผนนี้แล้วก็สมัครสิบกว่าคนคนสูงเป็นตายตัวเลยสิบกคนเนี่ยนะนะจะได้สิบเปอร์เซ็นจะมีคนอยู่ในอาชีพนี้หนึ่งจุดหกคนหนึ่งจุดหกนะ วันเดือนแรกนะคุณขายสนะี่นะเบี้ยสามเปนห้าหรือนทสองคุณจะมีลูกทีมนะขายเหมือนคุณแหละหนึ่งจุดคนก็คือคนหนึ่งขายสี่จับนะนะแล้วก็บริยัทสามเปนห้าเพราะนั้นตอนนี้คุณมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งจุดคนนะค้าเองสี่จับสามเปนห้าครับสร้างทีมงานนะครับสบ่วสละคนแล้วสุดออกมาเป็นหนะึ่งจุดหก พอเดือนที่เดือนที่สองคุณมีคนที่ทํางานยืนยันยังยันสามจุดสองคนละรวมทั้งคุณด้วยทํานี้ไปทุกทุกเดือนนะครับนะเพราะมันจะทวีคูณมันจะทวีคูณเลยทุกคนก็จะแนะนําต่อนะนะสี 4, 10, 6, 10. ่สิบหกสิบเพราะถ้าเกิดทําสูตรนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะนะเรารับรองคุณได้เลยว่าสี่สิบหกสิบเนี่ยจะทําให้คุณนะ มีรายได้เดือนละแสนห้าแสนหนึ่งบาทต่อเดือนในปีถัดไปลองดูนีไหมครับถ้าเกิดไม่ได้ระเสียหายอะไรเสียเวลาอีกเดียวเพราะนั้นศูนย์สี่สบหกนะครับลองดูได้ผลแน่แล้วมีรายได้เป็นแสตนต่อเดือนนะครับคุณไม่เสียหายเลยครับเพราะนั้นผมเป็นพี่เลียงคุณนะครับมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมนะครับจากโฟล์อย คุณจะมาก็พกเอาชุดนี้ก็ได้ผมยินดีเลยครับนะผมชื่อศรีกุงอรุณสวัสดีครับเป็นเจ้าของบมมอริษัทสิงคโปร์นะนะเพราะฉะนัะ้นใครมีอะไรไม่เข้าใจโทรหา,า,าผมที่มือถือ0897774986ขอบคุณครับ